เออ สะหลำ
สะหลำ
ได้เจ๊ดเอาะแมว น้องหันมาปุ๊บ ฟั่งบอกบ่ใจ้เน่อ บ่ใจ้เน่อ สวัสดีเจ้า เกร็ดกำเมืองวันนี้มาปะกับน้องชมพู่ น้องมีเรื่องมาเล่าหื้อฟังเจ้า แต่ว่าหลานน้อยมาแอ่วบ้านน้อง น้องบอกหื้อหลานไปเจ๊ดเอาะแมว
เอาะแมว
บ่ากองหลานน้อยอู้กำว่า เออ สะหลำ
สะหลำ
ได้เจ๊ดเอาะแมว น้องหันมาปุ๊บ ฟั่งบอกบ่ใจ้เน่อ บ่ใจ้เน่อ แล้วก็ฟั่งอธิบายบอกหื้อหลานฟัง น้องบอกว่าน้อย น้อยใจ๊กำบ่ถูกเน่อ สะหลำใจ๊ต๋อน after อะ after คือหยัง ก็คือก๋านเยียะบางอย่างหลังตี้เฮาเยียะลงไปแล้ว อย่างความหมายนี้เจ้า เฮาเยียะอะหยังลงไปแล้ว ถลำลึกลงไป แล้วมากึ๊ดได้ทีหลังว่า บ่น่าเลย บ่น่าเยียะลงไปเลย เยียะเจ้า แต่ปิ๊กมาในส่วนตี้อี่หล้าน้อยอู้ตะกี้ ในบริบทตี้ว่าสะหลำได้เจ๊ดเอาะแมว แต่แล้วต้องใจ๊กำว่า หนาใจ๋ หนาใจ๋
หนาใจ๋
เจ้า หนาใจ๋ได้เจ๊ดเอาะแมว จะอี้มันถึงจะถูกต้องเจ้า อั้นเดี๋ยวน้องขออธิบายกำว่าหนาใจ๋ก่อน เผื่อตี้อื่นหรือจังหวัดอื่นเปิ้นใจ๊กำอื่นกั๋น หนาใจ๋ก็คือ before เจ้า ก็คือว่าเฮายังบ่ได้เยียะอะหยังเตื้อ แต่เฮากึ๊ดนักกึ๊ดยากจะเยียะ บ่ใค่เยียะ
บ่ใค่เยียะ
อย่างอี่น้อยมันกึ๊ดยากจะเจ๊ดเอาะแมว เจ้าคุณผู้ชม ตางเมืองเจียงใหม่ โดยเฉพาะคนเมืองสายใต้ ส่วนมากเปิ้นฮ้องกั๋นว่าจะอี้ แต่ต่างอำเภอใดหรือจังหวัดไหน ฮ้องบ่เหมือนกั๋น ก็มาคอมเมนต์บอกต่อกั๋นได้นะเจ้า เฮาจะได้ฮู้ว่าตี้อื่นเปิ้นเอิ้นว่าใด เป๋นความฮู้ติดตั๋วไปนะเจ้า สำหรับวันนี้น้องขอฝากไว้ว่า กำเมือง ถ้าคนเมืองเฮาบ่อู้บ่ฮักษา แล้วใผจะมาอู้แตนเฮา ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe Chiangmai News กั๋นนักๆ นะเจ้า สวัสดีเจ้า